ไหนกันคะ ไปเที่ยวกับแม่ครั้งแรกนะคะ นั่งรถไปกับสองไอ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปที่ไหน
เซเว่นอีเลเว่น
โอเคค่ะ ดูว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ นั่งรถไปกับคุณแม่ พี่ดินไปเซเว่นนะคะ พี่ดินได้อันนี้มา มันคือ ไดโนไม้ไดโนเสาร์แถมฟรี tattoo ไดโนเสาร์แปดสิบแบบให้สะสมกันเลยทีเดียว แล้วน้องไปเซเว่นมาน้องได้อะไรคะ น้อง แม่ไม่ได้ถ่ายตอนไปเซเว่นนะคะ เพราะว่า มันร้อนมาก เราก็ต้องได้อุ้มน้องด้วย น้องได้อันนี้เหรอคะ
แม่ดูมันมีอันนี้ด้วย
อันนี้คืออะไร นั่นแหละมันบอกว่าแถมแปดสิบแบบเลย แพ็คทูเลย มีอะไรบ้าง โอ้ มันมี
อันนี้
ขนมไดโน
เต่า
เสาร์ที่เป็นช็อกโกแลต
มันต้องแช่น้ำเนี่ยตัวเขาหนึ่ง
เอาหนึ่งทำอย่างไร
เอาอะไรจะแช่น้ำ
อ๋อ เอานี้ไปแช่น้ำ สอง
ก็ทำอะไร
แช่น้ำให้มันแข็งเหรอ แช่ช่องฟิตเหรอ หรือยังไง แล้วก็เอามาใส่ในรูป ใส่ในรูป
ไม่ใช่
เนี่ย แล้วก็เอามาประกอบใช่
สามก็ใส่ในรูปสิ
เอามาประกอบ
อันนี้ก็ เอาไปแช่ตู้เย็น
อืม
อันนี้ก็ดึงเรียกว่าอะไรเนี่ย แม่ลองอ่านดูข้างล่างสิ
แกะออก
แกะออกแล้วก็ใส่ยังเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวพี่จะทำ อ๋อ โอเค เขาบอกว่า แช่สติกเกอร์ในน้ำอุ่นสามนาที นวดสติกเกอร์เพื่อ warm ช็อกโกแลต
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแช่ก่อนแช่ก่อน
บีบช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์ รอช็อกโกแลตแข็งตัว เมื่อช็อกโกแลตแข็งตัวค่อยๆดันออกจาก เราดันออกจากถาดระวังช็อกโกแลตหักนะคะ เสร็จแล้วประกอบเป็นตัวไดโน
เสา
เสาร์ ว้าว เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย ไอเดียจะกินก่อนพี่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่
ไดโนเสาร์เป็นไหม เป็นรูปไดโนเสาร์ไหมคะ
ไดโนเสาร์
ไอดินแกะออกแล้วเป็นรูปไดโนเสาร์แล้ว เอาพี่ดินกินไดโนเสาร์หันหน้ามาสิ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ เป็นตัวอะไร
เล็ก
ทีเล็ก อร่อยเลยใช่ไหม
เอาแม่ทำไมมันมีบอกแค่นี้